ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับมีปัญหากับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ และเราก็ได้โทรติดต่อไปยังสถานทูตมาเลเซียอีกครั้งนึงนะครับ เพื่อให้เปิดเผยข่าวเรื่องที่มีการไปฟ้องร้องที่ประเทศ มาเลเซียนะครับและก็นี่ก็เป็นคลิปเสียงนะครับ
สถานทูตมาเลเซียค่ะ
ครับขอสายคนที่ผมโทรหาก่อนที่เครื่องบินจะหายไปหน่อยได้ไหมครับ ที่โพสที่
ใครอะคะ
อะไรนะครับ
ติดต่อใครอะคะจังหวัด
มีผู้ชายคนนึงครับที่รับสายครับ
โทรมาช่วงไหนคะ
โทรไปก่อนที่เครื่องบินจะหายไปครับ ก่อนที่เครื่องบินสายการบินมาเลเซียจะหายไปอ่ะ ซึ่งเราก็ได้รอสายอยู่นานมากนะครับ อยู่นานพอสมควรนะครับเราก็เลย โทรไปใหม่นะครับและนี่คือคลิปเสียง
คุยกับใครไว้อะคะ
อะไรนะครับ
ตอบแค่ไม่ถูกเหมือนกันว่าคุณจะคุยกับใครไว้ล่ะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับงั้นผมกำลังคุยกับใครอยู่ครับ
โอเปอเรเตอร์ผู้ขายค่ะ
ชื่ออะไรครับ
จอยค่ะ
อะไรนะครับ
จอยค่ะ
ขอชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยครับ
ชื่อจริงนามสกุลจริงดิฉันมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ข้อมูลนะคะ
อ๋อโอเคครับนี่ก็คือที่สถานทูตมาเลเซียใช่ไหมครับ
ใช่
ซึ่งเราเนี่ยโทรไปบอกสถานทูตมาเลเซียก่อนล่วงหน้าว่าเรามีปัญหากับสถาบันพระมหากษัตริย์ และทางมาเลเซียแกล้งเราก่อนล่วงหน้าเพราะเราเคยไปฟ้องที่มาประเทศมาเลเซียที่โจโฮบาลูอยากจะให้ทางมาเลเซียเปิดเผยข่าวหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
เรื่องที่เราไปฟ้องร้องนะครับ
ดิฉันจำได้แล้วที่คุณโทรมาเรื่อง อะไรข่าวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุยกับ information สักครู่ค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับฮัลโหลทำไมไม่เปิดเผยข่าวเรื่องที่เราไปฟ้องร้องที่มาเลเซียล่ะครับ
ฟ้องเกี่ยวกับอะไรครับผม
ที่ผมโทรไปฟ้องร้องก่อนล่วงหน้าที่ก่อนที่เครื่องบินสายการบินมาเลเซียจะหายไปอะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับผม
ครับผม ทำไมไม่เปิดเผยข่าวเรื่องที่เราไปฟ้องร้องที่มาเลเซียที่ก่อนเครื่องบินจะหายไปล่ะครับเพื่อให้ FBI ตรวจสอบอะครับ ว่าเรามีเรื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ทางมาเลเซียนะครับ ก็ได้ตัดสายหรือว่าโอนสายทิ้งนะครับ แล้วก็ไม่คุยกับเรานะครับ ซึ่งผมนะครับ ก็โทรกลับไปอีกครั้งนึงนะครับ แต่ว่าทางมาเลเซียก็ไม่รับโทรศัพท์นะครับ และมีเลขในนะครับ และนี่เป็นเอกสารส่วนหนึ่งนะครับ ที่มาเลเซีย และมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยนะครับ มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ วันที่ 24 เดือน 3 2014 นะครับ เวลา 16:10 น.นะครับ 205921900 นะครับ ส่วนราชการนะครับ วิทยาลัยแพทย์แผนไทยนะครับ ขอความอนุเคราะห์เป็นวิทยากรนะครับ นาย Parami Aussawadechagul นะครับ ไปที่นะครับ ขอขยายนะครับ ไปที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ในวันที่ 25 มีนาคม 2557 ถึงวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 ครับ ขออภัยครับ มีนาคม 2557 นะครับ โดยลงชื่อท้ายนะครับ ว่านายไฉนน้อยแสงนะครับ รองผู้อำนวยการการแพทย์แผนไทยนะครับ ซึ่งไม่ทราบว่าจริงหรือว่าเท็จนะครับ ว่าชื่อไฉนน้อยแสงไม่ทราบว่าจริงหรือว่าเท็จนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอการตรวจสอบต่อไปนะครับ ว่าจริงหรือว่าเท็จนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราพยายามติดต่อไปยังสถานทูตมาเลเซีย เพื่อให้หยุดราชินีนะครับ ให้หยุดเล่นเครื่องรับไมโครชิปนะครับ แต่ว่าราชินีก็ไม่หยุดนะครับ